สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วค่ะกับช่อง Bouk พรมแสงนะคะ และสำหรับวันนี้เราก็จะมารีวิวเจลล้างมือนะคะ เจลล้างมือ ของเราค่ะ ก็คือ เจลล้างมือสูตรนี้นะคะ สูตรเจลแห้งแบบนี้นะคะ ส่วนอันที่2ก็จะเป็น เจลล้างมือสมุนไพร ที่ทำเองนะคะ ลักษณะก็เป็นแบบนี้ค่ะ และที่3ก็เป็น เจล เป็นน้ำแบบนี้นะคะ งั้นเรามาดู เจลแรกกันดีกว่าค่ะ เจลแรกก็คือ เจลล้างมือ รุ่นนี้นะคะ รุ่น U1 Intense Hand Sanitizer ก็เป็นแบบนี้ค่ะ ลักษณะก็เป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือผลิตภัณฑ์ ที่ใช้เป็นประจำนะคะ คือ ผลิตภัณฑ์นี้ค่ะ ก็คือ เจลแอลกอฮอล์ อันแรกนะคะ ขวดนี้คือ เจลล้างมือที่ใช้เองนะคะ แล้วก็มาบอกต่อนะคะ ดีมากนะคะ นั่นเรามาดูเนื้อข้างในดีกว่าค่ะ ข้างแรกก็จะเป็นฝาแบบนี้นะคะ ฝาแบบนี้ ฝาก็จะมีโค้งๆแบบนี้นะคะ โค้งแบบนี้ แล้วเราก็ฉีดมือนะคะ ฉีดแอลกอฮอล์ล้างมือ แบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นเจลแบบนี้นะคะ มันก็จะออกมาเป็นเจลแบบนี้นะคะ เจลแบบนี้นะคะ ไหลไหลไหลแล้วนะคะ เป็นแบบนี้แล้วก็ ถูมือนะคะ ถูไปทั่วๆเลยนะคะ ลักษณะเราเป็นแบบ ถูไปทั่วๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ถูให้เข้ามือนะคะ นี่ค่ะ เราก็สามารถ ใช้เจลล้างมือตามต้องการได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะออกมา แห้งๆแบบนี้ค่ะ สูตรนี้คือสูตรที่แม่ใช้นะคะ ใช้ดีก็เลยมาบอกต่อนะคะ ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะคะ ถ้าทุกคน อยากจะสปอนเซอร์ช่องเราก็สามารถสปอนเซอร์ได้เลยนะคะ หวังว่าทุกคนจะกรุณา กับช่องเราด้วยค่ะ นี่คือเจลล้างมือชิ้นแรกนะคะ นี่ค่ะ เจลล้างมือชิ้นแรก และต่อไปเจลล้างมือแบบนี้นะคะ นี่คือเจลล้างมือสมุนไพร ไม่มียี่ห้อค่ะ ที่ไม่มียี่ห้อก็เพราะว่า ทำเองนะคะทำเองก็จะลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะจะออกเป็นสมุนไพรสีเหลืองแบบนี้ค่ะก็สามารถ ฉีดเหมือนกับแอลกอฮอล์ทั่วไปได้นะคะ งั้นเรามาฉีดกันดีกว่าค่ะฉีดแล้วก็จะมีกลิ่นหอม ของสมุนไพรนะคะนี่คือ เจลล้างมือสมุนไพรของเราเองนะคะ ก็จะเป็นน้ำแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ออกเป็นน้ำแบบนี้แล้วก็ถูทั่วๆนะคะ กลิ่นก็จะออกหอมสมุนไพรนะคะ แล้วก็เราก็ ถูให้ทั่วนะคะนี่ก็สามารถ ล้างสมุนไพร หรือว่าล้างเชื้อ แบคทีเรียได้เลยนะคะก็สามารถก็จะเป็นแบบนี้ค่ะนี่ค่ะก็จะแห้งแบบนี้นะคะนี่คือ เจลล้างมือสมุนไพรทำเองนะคะนี่ค่ะ สีเหลืองต่อไปเจลล้างมือสุดท้ายคือแบบปั๊มนะคะแบบปั๊มก็คือรุ่น Skybird Hand Sanitizer แบบนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ งั้นเรามาลองใช้ดีกว่านะคะใช้แรกก็คือ แบบปั๊มนะคะปั๊มก็สามารถ ปั๊มมือ เราจะออกเป็นน้ำเหลวๆแบบนี้นะคะน้ำเหลวๆแบบนี้ก็ ถูล้างมือได้เลยนะคะ แอลกอฮอล์ก็เป็นแบบนี้นะคะ เจลล้างมือแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะ ชนิดไม่ต้องล้างน้ำนะคะ ก็สามารถถูแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะถูก็จะออกมา แห้งๆแบบนี้นะคะนี่ก็คือ ผลิตภัณฑ์รุ่น Skybird Hand Sanitizer นะคะ เป็นแบบนี้นะคะแบบปั๊มนะคะอันที่2ก็จะเป็น เจลแอลกอฮอล์สมุนไพรทำเองนะคะแบบนี้ค่ะ และอันที่3ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ เจลล้างมือที่แม่ใช้เป็นประจำนะคะแบบนี้ นี่ค่ะ เอาละค่ะนี่ก็คือทั้งหมดของช่อง BOUK พรมแสงนะคะถ้าทุกคนชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่อง BOUK พรมแสงด้วยนะคะรับรองว่าทุกคนผิดหวังนี่ก็คือผลิตภัณฑ์ทั้งหมด ที่จะมารีวิวกันถ้าทุกคนชอบการรีวิวของช่องเรานะคะก็สามารถติดตามช่อง BOUK พรมแสงได้เลยนะคะรับรองทุกคนไม่ผิดหวังนะคะ และนี่ก็คือแอลกอฮอล์ทั้งหมดที่จะ มารีวิวให้ดูนะคะชิ้นแรก ชิ้นที่2นะคะแล้วก็ ชิ้นที่3แบบนี้นะคะ ถ้าทุกคนชอบก็เป็นกำลังใจให้กับช่อง BOUK พรมแสงนะคะรับรองทุกคนไม่ผิดหวังถ้าใครอยากสนับสนุนช่อง เราก็สามารถสนับสนุนได้เลยนะคะ จะถือว่า เราได้ทำอะไรเพื่อ คนดูนะคะ ถ้าสำหรับวันนี้ก็มีอะไรแล้วขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บาย และพบกันใหม่กับช่องของเราด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์เจลแอลกอฮอล์ค่ะ ขอบคุณค่ะ บาย